ขอบคุณ
เหมือนพาคนไข้มากายภาพยังไงก็ไม่รู้
ครับ
คุณพี่ฟ้าพี่น้ำพี่หมูนะครับ
ขอบคุณครับอ่านั่นแหละอ่านั่งนะนั่งนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ้าวคนดูกลับกันไปหมดแล้วงั้นนะ
เออ นี่ นี่เดี๋ยวช่วยนะ
เอาเอาไว้ด้านข้างๆก่อนเบลจะดูสวยงามดี
หัวหน้ากลับมาช่วยผมอีกทีด้วย
นี่นี่ ปะโถก็เอาไปสักสองช่อสิอืม
เป็นห่วงเป็นห่วงขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ให้นะฮะ เอ้ย อ่ะหมดเวลาทำการแสดง
ยัง เพิ่งออกฉากแรกมาหมดเวลาทำการแสดงอะไรล่ะ
หมดแรงแล้วสิโอ้ยทำไมตีช้าเดี๋ยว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 วางก่อนก็ได้ โอ้ย มันไม่หายหรอก
ช่วยดูให้ด้วยแล้วกันนะ
ดูอยู่แล้วทำไมขโมยซะก่อนนะ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกช่อดอกไม้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อะไร
เนี่ย
ไม่รู้ อันนี้เขาไม่ได้เรียกช่อธรรมดา
เรียกว่า
ช่อ
<laughs>
พุ่มใหญ่ไง
เนี่ย จะดุทำไมเนี่ย
มันพุ่มใหญ่
หมดรักมาแล้ว หมดรัก มาแล้วดวงแก้วมาด้วย นางและคนสวย มากันทั้งสามที่สี่คนเล็กพระเอก สอนรามขอ กราบงาม ด้วยความ เต็มใจ
ไม่ต้อง
ครูสิริภูรินิทัศน์
ขอ กราบพี่ตัก ผู้เป็น เจ้าภาพขอ กราบขอกราบขอไหว้ขอไหว้ คุณหญิงคุณนา คุณย่าคุณยาย ท่านหญิงชายขอ ไหว้ทุกคน
พระครูสิริภูรินิทัศน์
พระครูสิริภูรินิทัศน์สอนรามก้มกราบนมัสการ ท่าน เป็นผู้จัดหามาในงานผู้คนกราบกรานด้วยความศรัทธา
สาธุ
กราบคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธา มาสร้างกุศล ต่างเขา ในวัดเพื่อตัดกังวล มาสร้างกุศล ทำบุญทำทาน อีกทั้งแม่ครัวที่แสนน่ารัก เสน่ห์ปลายจวักทั้งข้าวทั้งปลา ทั้งข้าวกับได้รับประทานลิเกลูกหลานรักท่าน ไม่ลืม
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมัวแต่นั่งเฝ้าช่อดอกไม้
ขออวยพรเป็นกลอนแล ให้หนุ่มสาวเท่าแก่พ่อแม่ทั้งหลายชายหญิงหญิงนั่งโปรดฟังบรรยายให้ท่าน ทั้งหลายจงคลายนิวรณ์ให้ท่านสมหวัง ดังตั้งมโน ให้ท่านสุขโค สโมสรให้ท่านสุขใจ เมื่อแบงให้พรอย่าได้เดือดร้อนไปทุกเวลา อีกทั้งอายุ จงอมตะขอให้วันนะ ท่านจงผ่อง โสภาอีกทั้งกำลัง และวังชาทั้งโรคโรคาอย่าได้มารบกวนให้ท่านเป็น เศรษฐี มั่งมีเงินทางมีบริวารพร้อมสะพรั่งมามอบเป็นค่าให้บุญจงได้สนองให้เงินทอง ลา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  มา
หัวหน้า
ว่าไงเบล
จะให้เฝ้าอีกนานไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะเข้าแล้ว
จะไป จะอ่ะจะได้เตรียมตัวไป
อะไร คิดสิ่งใด ให้สมใจเจตนา ขอให้ทุกท่าน จงก้าวหน้า ก้าวหน้ายืน นาน